เราได้ตรวจยึดหลายรายการอย่างโทรศัพท์มือถือหรืออะไรก็เจ้าตัวในวันในการควบคุมสั่งการในการสั่งการนะครับมีการเตรียมการไต่ตรองสั่งบุคคลริ้วล้อทั้งหมดเนี่ยไปทำร้ายตำรวจ นะครับมีข้อความเอาตรงๆนะตรงนี้อยู่ในสำนวนการสอบสวน
ทางตำรวจภูธรจังหวัด ก็เด้งดึงรับ ลูกทันทีนะครับรับลูกทันทีพอรับลูกเสร็จเรียบร้อย ออกหมายจับแล้วครับ7 คนออกหมายจับเรียบร้อยนะครับออกหมายจับเรียบร้อยเนี่ย พวกนี้จะ เดินเข้ามา มอบตัว นะครับเดินเข้ามามอบตัวและขอประกันตัว ขั้นต่อไปก็อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่มาเอากระเช้า มาขอโทษตชด.ตรงจุดนี้ห้ามรับคำขอโทษนะครับตชด.ไม่ต้องรับคำกระเช้าขอโทษไหว้สวยรวยกระเช้าไม่เอานะครับตชด.พูดนิ่งๆว่าไม่เป็นไรครับ ให้ว่าไปตามกฎหมายไม่ต้องมาขอโทษผมแล้วครับแค่นี้พอตชด.นะครับ ส่วนท่านผู้กำกับ นะครับท่านผู้กำกับ หัวหน้าพนักงานสอบสวนคดีนี้ มันดูเป็นคดีไม่ใหญ่ แต่ถึงอุกอาจกล้าหาญทำร้ายเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่แต่งเครื่องแบบเต็มยศ ท่านต้องเสนอศาลว่าผู้ต้องหาเนี่ยมีพฤติกรรมก้าวร้าว มีอิทธิพลในพื้นที่ เกรงจะไปข่มขู่พยาน ที่เห็นเหตุการณ์ ต้องขอคัดค้านการประกันตัว กับศาลนะครับ ขั้นตอนต่อไป ต้องจัดกำลังบุกไปค้น ที่พักของ7คนนี้และเครือข่ายเขา นะครับ ขั้นตอนต่อไป ฝากท่าน พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ ฝาก กองปราบกอง6เขาทำมาหากินอะไร เกี่ยวข้องกับเว็บพนันหรือเปล่าเป็นเจ้ามือหวยเปิดบ่อนเปิดเทคหรือเปล่า จับกุมให้หมด จับกุมให้หมดนะครับจับกุมให้หมด จับกุมให้หมดครับจับกุมให้หมดนะครับ แล้ว ตอนนี้คุณอนุทินชาญวีรกุล สั่งไม่ห้ามออกป.12 คือใบพกพา ข้าวหลาม ทั่วประเทศนะครับ แสดงไอ้พวกนี้ไม่มีสิทธิ์พกปืนไม่ว่าจะเป็นสสสจหรือจะเป็นรัฐมนตรีไม่มีสิทธิ์พก ตั้งด่าน ภูธรจะตั้งด่านหรือตชด.ตั้งด่าน นะครับเช็คมาร์กว่าออกมาไหมมันใช้เส้นทางไหนนะครับถ้ามา เจอ นะครับถ้ามาเจอสิ่งของผิดกฎหมายก็จับกุมไปอย่าไปใส่ใจมัน ไอ้พวกนี้อย่าไปใส่ใจมัน ถึงมันจะไม่มีอำนาจไปเป็นรัฐมนตรีมีอำนาจมันทำได้แค่ย้ายเรา มันทำได้แค่ย้ายเรา เดี๋ยวนี้พรบตำรวจแห่งชาติ 2565 ออกมาแล้ว แกล้งย้ายเราจากเหนือไปใต้ไม่ได้อย่างมากก็อยู่ในภาคอยู่ในกองบัญชาการนั้น ท่านไม่ได้รับความเป็นธรรม ท่านก็ร้องเรียนมาที่กรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรม นะครับ แต่สิ่งที่จะเจ็บแสบที่สุดตชด.จำเขาไว้นะ เลือกตั้งถ้ามีการซื้อเสียง พวกคุณต้องจับให้ได้ นะครับ ถ้าคนเนี้ยไอ้สจ.คนเนี้ย ซื้อเสียง คุณไปรู้จักชาวบ้าน เอาแค่สัก4 คน 5 คน ให้มีความสนิทสนมกับชาวบ้าน แล้วมันเอาเงินไปซื้อเสียง บอกป้าลุงไม่ต้องกลัวมาแจ้งผมเลยเดี๋ยวผมคุ้มครองให้คุ้มครองป้าให้นะครับ เดี๋ยวผมคุ้มครองป้าให้ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวป้าไปรับเงินรางวัลจากกกต.เลย แสนแสนเลยแสนบาทเลย นะครับ แสนบาทเลย แล้วเราเอาเรื่องไปดำเนินคดีที่ตำรวจนะครับ กกต.เขาจะตาเหลือกมารับคดีจากตำรวจเองว่าซื้อเสียงผิดกฎหมายเลือกตั้ง ไอ้นี่โดนใบแดงแล้วมีโทษจำคุกด้วยตชด.หนูรวมกลุ่มกัน ต้องรักกันต้องปกป้องกันเราจะไม่ทิ้งใครไว้อยู่ข้างหลัง สุขร่วม สุขทุกข์ร่วมรับนะครับ ไอ้น้องคนนี้มันไม่ได้ไปเมาเหล้าอยู่ในเทคในบาร์เลย เพราะฉะนั้น ยาวไปถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าเลยนะ ถ้ามันซื้อเสียงจับเลยครับจับเลยนะครับ หาฐานข่าวทำอย่างเงี้ยนะครับ มันจะได้ไม่มีตำแหน่งมา ที่จริงสจ.มันไม่ได้มีอะไรแล้วครับ ไม่ได้มีบทบาทอะไรแล้วครับ นะฮะ แต่ว่าแหมหนูทำตัวใหญ่เหลือเกิน นะครับหนูทำตัวใหญ่เหลือเกินนะครับ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต้องดู นะครับ คือการที่ผู้การสงขลาไปรับตำแหน่งแล้วกลุ่มนักการเมืองท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านสจ.ไปรับแสดงความยินดีเป็นเรื่องปกติ นะครับเป็นเรื่องปกติแต่ว่าคนเป็นผู้การผู้กำกับเป็นสารวัตร จะไปงานวันเกิดใคร ต้องวางตัวให้ดีนะ ท่านต้องวางตัวให้ดีนะครับ ต้องวางตัวให้ดีนะครับ ไม่ใช่ไปเสริมบารมีเขา อย่างนั้นไม่ได้ อย่างนั้นไม่ได้ครับ และผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ต้องดูครับ ถ้าผู้กำกับไม่เป็นหลักให้บ้านให้เมืองผู้การไม่เป็นหลักให้บ้านให้เมืองท่านก็ต้องย้ายออกมานะครับท่านก็ต้องย้ายออกมา นักการเมืองไปเป็นลูกกระจอกเขาไอ้ ข้าราชการประจำไปเป็นลูกกระจอกเขาอย่างนั้นไม่ได้ ไม่งั้นชาวบ้านจะพึ่งใครล่ะ นะครับชาวบ้านจะพึ่งใครล่ะ นะครับ แต่ขอบคุณนะตายพี่เรวัชขอบคุณจริงๆถ้าอย่างนั้นเนี่ยต่อไปเด็กๆมันออกไปแต่งเครื่องแบบปฏิบัติหน้าที่เนี่ยมันก็ไปโดนตบหมดอะ ไอ้ตายจำได้ไหม คดีทางภาคอีสานเนี่ย มีนักการเมืองอย่างเงี้ย ไปทำร้ายตำรวจ นะครับ แล้วยังจะบังคับให้ตำรวจเนี่ยขอเข้ามาลูกนักการเมืองอีก สมัยนั้นรู้สึกจะเป็น ท่านพลเอกเสรีเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ย้ายผู้การย้ายผู้กำกับเลย นะครับ จังหวัดอะไรไม่รู้ทางภาคอีสานเนี่ยลองดูข่าวเก่าๆดู นะครับไม่ได้ครับมันไม่ได้ไปทำอย่างนี้ไม่ได้ไอ้หนูมึงจะมากลางไม่ได้เลยนะครับ ผมมาเล่าเรื่องของผมดีกว่า นะครับ สมัยผมเป็นผู้การจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย นะครับ ไอ้นั่น ไม่ได้เป็นสจ.ครับเป็นแค่นายก อบต.แต่กลางเหลือเกินเลยไปไหนลูกน้องเดินเป็นหางเลย เดินคุมมีมือปืนซ้ายขวาเลยนะครับพกโผด้ามเลยนะครับทั้งที่ตัวเองก็เป็นผู้ต้องหา ฆ่าผู้ใหญ่บ้านมา สู้คดีประกันตัวมา แล้วไปสมัครเป็นนายกอีกนะครับ ข่าวก็มาเข้าหูผม ข่าวมาเข้าหูผมนะครับ ผมเลยไปดักจับ มันพกปืนครับทั้งรถอะ จับปุ๊บผมยัดเข้าห้องขังเลยมันก็โวยวายหารัฐมนตรีเลย นะครับหารัฐมนตรีเลย นะครับ แล้วก็รู้ว่ากำนันประชาโพธิพิพิธกำนันเสียสนิทกับผมนะครับ ให้ขอหน่อยเพราะข้อหาแค่พกปืนนะผมบอกเข้าไปในห้องขังที่บ่อพลอย ถ้าไม่เข้ากูจะถีบเข้าไปเดี๋ยวนี้ นะครับ